นายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะเพื่อเป็นการหารือถึงมาตรการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยยังระบุนะคะว่าได้มีการกำชับให้ทุกหน่วยงานมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและขอความร่วมมือประชาชนดื่มไม่ขับเมาไม่ขับเชื่อมั่นว่าถ้าทุกฝ่ายร่วมกันทำแบบนี้ค่ะสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของปีนี้จะลดน้อยลงทางนี้นายกรัฐมนตรีได้มีการกำชับไปก่อนหน้านี้ว่าให้มีการบังคับใช้กฎหมายในการลดอุบัติเหตุอย่างเข้มงวดในทุกด้านเนื่องจากว่าอุบัติเหตุจะทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนได้เน้นย้ำว่าเป้าหมายของปีนี้ในการลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์เขาบอกว่าตั้งเป้าจะให้ลดลง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแต่เขาบอกว่าจะต้องมีการเพิ่มด่านตรวจถนนสายหลักสายรองแล้วก็มีการตรวจพื้นที่ของชุมชนป้องกันพวกผู้ขับขี่ส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เกิดอุบัติเหตุกันอยู่บ่อยครั้งแล้วการตั้งด่านเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะจับผิดนะ
อืม ครับ ครับ อืม ใช่
เขาต้องการเพื่อเป็นการป้องปรามเท่านั้นเองบางทีบอกว่าในชุมชนนี่แหละค่ะตัวดีเลย
ถูกๆ อืม
คือแก้วเดียวกินทั้งหมู่บ้านเดี๋ยวบ้านนี้ก็กินบ้านนั้นก็กินพอขับออกจากบ้านเท่านั้นแหละเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะก็ต้องให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่กันด้วยนะคะ
เออ ครับ